ท่านผู้ฟังที่รัก ถึงแม้ว่าวันปีใหม่จะผ่านไปวันหนึ่งและก็วันนี้เป็นวันที่สองก็คงจะไม่สายเกินไปใช่ไหมครับ ในช่วงหยุดปีใหม่นี้สี่วัน ผมเชื่อว่าท่านที่ไม่มีธุระปะปังเกี่ยวกับเรื่อง วาย ทู เค คือไม่ได้เป็นผู้บริหารชั้นสูงข้าราชการชั้นสูงก็คงจะออกไปพักผ่อนตามต่างจังหวัด และในวันนี้ท่านก็คงกำลังเตรียมตัว เพราะว่าพรุ่งนี้ ท่านก็จะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในกรุงเทพ รถราก็คงจะว่างมาก ผมก็ อยากจะให้ท่านไปหาอะไรรับประทาน นอกเหนือจากการที่เราได้เลี้ยงกัน แบบ เศรษฐกิจ ไอ เอ็ม เอฟ คือเลี้ยงแบบข้าวหม้อแกงหม้อ ซึ่งผมอยากจะเห็นให้เห็นการเลี้ยงแบบนี้มาตั้งนมนานแล้วแทนที่จะต้องไปเลี้ยงใหญ่กันในภัตตาคารหรือจะไปร่วมงานฉลองปีใหม่ในภัตตาคารถึงเสียเงินเสียทองไป แล้วก็ พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาไม่ใช่ อยู่ในแวดวงของคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมญาติมิตร เลี้ยงแบบข้าวหม้อแกงหม้อใครมีอะไรก็เอามาใครมีอะไรก็เอามา แล้วก็เลือกเอาบ้านบ้านหนึ่งเรียกว่าใหญ่พอที่จะ ร่วม เลี้ยงกันสำหรับพรรคพวก ทำกันมาคนละอย่างเสร็จแล้วก็มาร่วมรับประทานกัน การเลี้ยงแบบนี้ดีครับ ไม่มีการวิวาทบาดทะลุงกัน เพราะว่า ล้วนแต่คนรักใคร่ชอบพอญาติพี่น้องเพื่อนสนิทกันทั้งนั้น ไม่เหมือนกับไปเลี้ยงในร้านรวงต่างๆบางทีไอ้เจ้าน้ำเปลี่ยนนิสัยเนี่ยมันจะทำให้เราเกิด คอมเมนต์คนอื่นหรือคนอื่นคอมเมนต์เรา ไม่รู้อีโนอีเนปรากฏว่า ต้องถูกลูกหลงไปกับเขาด้วยซึ่งไม่คุ้มอะไรเลยนะครับ แต่ก่อนนี้ การเลี้ยงแบบ ไปสั่งของมาแล้วเอามากินที่บ้านนั้นนะ ส้มตำไก่ย่างน้อมจิต ที่ซอยเอกมัย เป็นที่นิยมกันมาก ในปีหนึ่งปีหนึ่งจะต้องขายได้สาม สามร้อย สี่ร้อยตัวเป็นประจำเลยและทุกวันนี้ผมก็เชื่อว่า น้อมจิตก็คงจะมีผู้ สืบทอดเจตนารมณ์เลี้ยงแบบนี้ กันอย่างแน่นอน เขาไปอยู่ที่ศรีนครินทร์แหมมันไกลสุดเอื้อมเหลือเกิน ผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเขา ทั้งๆที่ยังคิดถึงอยู่เสมอเพราะว่าเราชอบพอกันมาเป็นเวลานานเต็มทีแล้วนะครับ สำหรับผมนั้นก็ต้องโดนรับเลี้ยงอยู่ตลอด จนกระทั่งถึงบัดนี้ก็ยังไม่เลิกรา เป็นเพราะว่าผมไม่สบายส่งท้ายปีเก่าซะก็เลยไม่ได้ไปร่วม รับประทานเลี้ยงกับเขาอยู่สงบสงบสบายสบายรักษาเนื้อรักษาตัว แล้วในวันนี้ก็ค่อยยังชั่วแล้วก็จะเป็นการเริ่ม วันใหม่ ของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยดี ผมไปรับเลี้ยงที่รอยัลริเวอร์ ทางสมาคมบรรณารักษ์ กลุ่มหก เขาเลี้ยง เราก็ไม่ใช่บรรณารักษ์อะไรหรอกครับแต่เผอิญผมได้ไปพูดจา เกี่ยวกับเรื่อง การประชาสัมพันธ์ของห้องสมุดยุคใหม่ยุคคอมพิวเตอร์ <coughs> ทางกลุ่มบรรณารักษ์ก็ชอบอกชอบใจ แล้วก็ขอให้มาร่วมในงานเลี้ยงบรรณารักษ์ด้วย <coughs> ผมก็ไปเลี้ยง ร่วมเลี้ยงกับเขา จากนั้น ในตอนค่ำก็มีอีกครับ ก็ต้องไปอีก แต่เป็นการเลี้ยงย่อยๆอย่างเช่น ที่บ้านของหมึกแดง แต่ผมก็ ขอตัวว่า ไปไม่ไหว อีกวันหนึ่ง ก็ไปที่ฮั่วเซี่ยงหง ตอนกลางวันเลี้ยงกันที่สุยเซียน นะ แล้วก็ตอนค่ำ ไปฮั่วเซี่ยงหง เพราะว่ามีคุณสมเกียรติ ที่ มีร้านอาหารชื่อดุสิตไทยที่เมืองเพิร์ธ เป็นอดีต In-Flight Manager ของการบินไทยของเราแล้วลาออกไปตั้ง ถิ่นฐานอยู่ที่เมืองเพิร์ธ ประสบผลสำเร็จ มีร้านรวงใหญ่ ขนาดรับคนได้ สองร้อยถึงสามร้อย คนนะครับ เห็นแล้วก็ภูมิใจ ในความ สำเร็จของคุณสมเกียรติเป็นอย่างยิ่ง พออีกวันหนึ่ง ผมชักจะแย่ๆแล้วล่ะครับ ก็เลยอยู่ที่บ้าน ทางบ้านนั้น คุณเจ๋ ลูกสะใภ้ของผมก็ชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงมา ทำฟองดูกินกัน ก็อร่อยอร่อย แบบอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเลี้ยงกันที่บ้านข้าวหม้อแกงหม้อ ก็สนุกสนานดี ผมต้องเดินทางไป ลำปาง ในคืนวันที่สามสิบพฤษภา สามสิบธันวาคมยังไม่ถึง วาย ทู เค ครับแต่ วาย ทู เค ยังไงผมก็ไม่กลัว เพราะว่ารู้ดีคือของพันนี้ทำมากับมือแล้วเราไม่รู้ก็แย่ แผนสำรองต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมการจราจรทางอากาศตลอดจนระบบของเครื่องบินก็ได้รับการแก้ไข จนกระทั่งเป็นที่แน่ใจแล้วว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยไม่มีความกลัวแต่ประการใด ก็ ไป ขึ้นไปลำปาง ก็จะคงจะไปกินกันพักพวกอย่างเช่นพอเลี้ยงเกษมกันที่นั่นเนี่ยนะครับ ก็จะกินอาหารพื้นเมืองหน้านี้ต้องกินแกงกระด้างครับ แกงกระด้างนี้ก็คือ ตีนหมู ที่เคี่ยวจนกระทั่งไอ้เจลลี่ของมันออกมา ผสมกับเครื่องแกง เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรมากอากาศหนาวสี่ดีกรีห้าดีกรีแบบนี้นะครับ เอาใส่ถาดไว้ แล้วก็ตากไว้เฉยๆไม่ต้องเอาไปใส่ตู้เย็น พอรุ่งเช้าก็แข็งตัดออกมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นได้สบาย สำหรับในกาด ที่ลำปาง ตรงกาดมั่วสะพานรัศดา ก็มีเจ้า แกงกระด้างเจ้าหนึ่ง เป็นผู้ชาย ทำแกงกระด้างขายชิ้นละห้าบาท อร่อยอร่อยเหลือเกินครับ คนที่ต้องการ รสชาติให้มัน แซ่บขึ้นไปอีกเผ็ดขึ้นไปอีกก็เติมได้ตามสบาย รับประทานกับข้าวนึ่งร้อนๆแล้วก็เดินไปไปหาตับปิ้ง อีกทางหนึ่ง มีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกตาแดงน้ำพริก ปลาเอาน้ำพริกน้ำปูเยอะแยะ ที่จะให้เราซื้อมารับประทานรวมทั้งผักต่างๆที่แสนจะสดและอร่อยอร่อย นั่นก็เป็น เหตุการณ์ใน ช่วงวันปีใหม่ ส่วนก่อนหน้านั้นนะครับ ผมได้ขึ้นไปเขาค้อ เพื่อจะไปดูผักปลอดสารพิษอย่างที่ผมเรียนให้ทราบในรายการครอบจักรวาล ได้พักอยู่ที่เขาค้อแวลเล่ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลาย ได้ขึ้นไปเยือนเขาค้อแวลเล่ ที่ เพชรบูรณ์ ห่างจากกรุงเทพ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ขับรถสบายๆเนี่ยนะครับห้าชั่วโมงก็ถึงแล้ว เขาค้อแวลเล่นี้อยู่ในหุบ แล้วก็สร้างบ้านขึ้นไปตามลาดชันของเนิน เป็นบ้านหลังหลังหลังทั้งหมดยี่สิบเอ็ดหลังด้วยกัน หลังหนึ่งก็อยู่ได้สองคนบ้างสี่คนบ้างแปดคนบ้างหกคนบ้างจนกระทั่งถึงสิบสอง สิบหกคน ผมไปติดใจอยู่บ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนั้นเข้าใจว่า อยู่ได้ สองคน แต่ถ้าจะมีลูกไปด้วยลูกอีกสองคนนั้นก็จะปีนขึ้นไป นอนบนเพดานเขาทำดีดีครับนอนบนเพดานเหมือนบ้านของฝรั่ง หน้าหนาวนี่นะครับ คนที่อยู่ใต้หลังคาสุด จะอุ่นกว่าเพื่อน เพราะว่า ได้รับแสงแดดเต็มที่เลย ความอุ่นของแสงแดดนั้นก็จะอบอยู่ ใต้หลังคา ถ้าเรานอนนั้นเราก็สบาย ส่วนห้องโถงที่อยู่ข้างล่างนั้น ก็เป็น ห้องโถงที่มีเตาผิง ใช้ไม้ฟืน ถ้าจะเป็นทางเหนือเหนือก็จะใช้ไม้สน ส่วนทางด้านนี้ก็มีไม้เหลือมากมายเหลือเกิน เอามาก่อไฟในเตาผิง พอมัน ไฟลุกดีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปนั่งคุย วิสาสะสนทนากัน อยู่ท่ามกลาง เตาผิง หน้าเตาผิงครับไม่ใช่ท่ามกลางเตาผิง ถ้ามีไวน์ เปิดไวน์แดง มันล้อเล่นกับเปลวไฟในเตาผิงสวยงามอย่างที่สุด ดูออกจะโรแมนติกนะครับ แม้กระทั่งผมอายุเข้าไปถึงเลขเจ็ดไปแล้วเนี่ย ก็ยังรู้สึก ลำลึกถึงความหลัง เมื่อครั้งที่เราได้นั่งดื่มไวน์กันหน้าเตาผิง เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอย่างที่สุดครับ ยิ่งได้นั่งอยู่กับคนที่รู้อกรู้ใจกันเพื่อนฝูงที่ถูกอกถูกใจ ก็จะทำให้การสนทนาหน้าเตาผิง มีความสุขมากยิ่งขึ้น ที่เมืองนอกนั้น เราจะเผา มัน เอามันเนี่ยนะครับเสียบเหล็ก แล้วก็เอาไป เผาในเตาผิง พูดถึงเรื่องเตาผิงแล้ว มี ร้านอาหารร้านหนึ่งที่จริงเป็น hotel restaurant คือเขามีที่อยู่ประมาณสักราวๆ สิบสองห้อง แล้วก็มี อาหารที่อร่อยอร่อยเป็นอาหารแบบฝรั่งเศส เขาเน้นในเรื่องอาหาร ใครที่อยากจะรับประทานอาหาร เรียกว่าทั้งมื้อกลางวันทั้งมื้อเย็น หรือมื้อเช้าด้วยนั้น ถ้าเวลาหน้าหนาวอย่างนี้เหมาะสำหรับที่จะไปพักผ่อนอย่างที่สุด Hotel Restaurant อันนี้ชื่อว่า French Horn French Horn อยู่แถวแถวโซนนิ่ง ซึ่งมี ประตูน้ำ ที่กักน้ำจากแม่น้ำเทมส์ แม่น้ำเทมส์นี้มีประตูน้ำที่เรียกว่าล็อกมากมายหลายต่อหลายแห่ง ที่ตรงนี้อยู่ใกล้กับเมเดนเฮด เป็นตำบลที่เรียกว่าโซนนิ่ง ที่ตรงนี้เขาใช้เอาเป็ดครับ เอามาหันกับเตาผิง เป็ดที่หันกับเตาผิงเนี่ย เราจะต้องจองมาก่อน หนึ่งตัวเขาจะให้เรารับประทาน สองคน หรืออย่างมากสี่คน ส่วนใหญ่มักจะรับประทานกันสองคนเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็ดเป็นสรณะ อร่อยอร่อยอย่างที่สุด เสียอย่างเดียวเท่านั้น สนนราคามันแพงไป ตอนนี้ หนึ่งปอนด์เท่ากับหกสิบห้าบาทหกสิบหกบาท ไปกินทีหนึ่ง ร้อยปอนด์ไม่อยู่หรอกครับ ไม่อยู่จริงๆถ้ารวมทั้งไวน์ทั้งอะไรด้วย ก็นึกว่า นานทีปีหนร้อยปอนด์นี่ก็เท่ากับ หกพัน นะครับ ที่จริงต้องราวๆ ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบปอนด์ถึงจะอยู่ไหว ผมก็ไม่อยากจะแนะนำแต่เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ มัน บรรยากาศนี่มันเข้ากันอย่างจริงๆเลยทีเดียว ไม่ไปหน้าหนาวเขาก็ย่างที่เตาผิงเหมือนกัน ถ้าไปในตอนที่ยังยังหนาวเย็นอยู่เช่นในฤดูสปริงเดือนเอพริลเดือนเมษาเนี่ย ก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่หนาวจนเกินไปแล้วก็เดินเล่นริมน้ำตามสนามนี่อู้สวยงามมาก ผมไปลอนดอนทีไร ต้องหาโอกาสไปที่เฟรนช์ฮอร์นนี้เสมอ นั่นก็เป็นเรื่องราวของ ฤดูหนาว ที่มีอาหารกินหน้าเตาผิงนะครับ ทีนี้ในวันนี้ ไปกินอะไรดีล่ะ ท่านฟังแล้ว สำหรับท่านที่อยู่ในกรุงเทพ ไปเยาวราชกันดีไหม ไปหาของกิน แถวแถวถนนเยาวราช ที่เรียกว่าไชน่าทาวน์ของเรา ซุ้มประตูเข้าไชน่าทาวน์เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ตรงวงเวียนโอเดียนนั่นเองนะครับ ตั้งแต่วงเวียนโอเดียน เรื่อยมาจนกระทั่งถึง สี่แยกราชวงศ์ ถนนนี้เรียกว่าถนนเยาวราช ถนนเยาวราช เราจะ หาของกินระไปตลอดทางก็ยังได้ สำหรับ ถนนทรงสวัสดิ์ ซึ่งเป็น แยกที่สอง นะ ต่อมาจากแยกเข้าเฉลิมบุรี ก็มีหูฉลามนะฮะ มีลูกชิ้นปลา ถ้าไปทางด้านซ้าย ก็จะมีลูกชิ้นปลาเล่าโง่นะฮะมีลูกชิ้นปลาเล่าโง่ ที่ยังอร่อยอร่อยอย่างเดิม ส่วนทางด้านขวานี้ก็เรียกว่าลูกชิ้นปลายืนยง ต่อไปนะครับ ก็จะถึง อาคาร สยาม เยาวราชสแควร์ ตรงนั้นก็มีตรอกเท็กซัส ของกินอึดตะปือนางเยอะเยอะแยะแยะอะไรตาอะไรมากมายมีที่จอดรถด้วยนะครับตรงนั้น แล้วก็ ถ้าท่านชอบอกชอบใจ ท่านก็เดินถัดมา เดินถัดมาอีกนิดหนึ่ง จะถึงซอยที่เรียกว่าแปลงนาม <coughs> ในซอยแปลงนามนี้ มีหอยทอด หอยทอดตาหวานครับ เป็นหอยทอดที่อร่อยอร่อย เราจะเรียกว่าหอยทอดเสวยก็ได้ เพราะว่าได้ผัด นำไปถวาย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อคราวที่เสด็จ เยาวราชชาวชัยนาทาวน์ ต่อจาก แปลงนามเนี่ยนะครับก็จะไปถึงร้านหูฉลามและ บะหมี่ เป็ดย่างหมูแดง รวมทั้งอาหารอื่นๆอีกมากมาย คือร้านหัวเส้งหง ถ้าท่านจะไป ด้วยรถยนต์ส่วนตัว ให้เลี้ยวที่ตรอกแปลงนามนั่นนะครับพอเห็นแปลงนามเลี้ยวขวาเข้าไปเลย ไปประมาณสักสิบคูหา ท่านก็จะถึงประตูเข้าวัดยวน รถจอดในนั้นได้ครับเขาคิดยี่สิบบาทต่อชั่วโมง สำหรับผมนั้นยังไม่รู้ทำเลที่จอดแห่งนี้ไปคราวไรก็ไปจอดอยู่ที่ อาคารจอดรถไพบูลย์สมบัติในเก้าชั้นตรอกมังกร แล้วเดินย้อนกลับมา ที่ร้านหัวเส้งหง ที่ร้านหัวเส้งหงนี้ เจยู หรือเจวราพร ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้รสชาตินี้ไม่มีผิดเพี้ยนไป ผมมักจะพา คนที่มาจากต่างประเทศ แล้วชอบรับประทานอาหารจีนแบบหูฉลามบะหมี่ ขาห่านตุ๋น แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าปูผัดผงกะหรี่อุ้ยอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง ที่ร้านหัวเซ็งหง แล้ว ของหวานนี่มี รังนกแปะกล้วยด้วยนะครับรังนกที่นี่ใส่รังนกมากมายครับ ไม่ใช่ใส่นิดๆหน่อยๆแต่ใส่มาก จนเรารู้ว่าไม่ใช่วุ้นแต่มันเป็นรังนก สนนราคาก็สมแล้วครับ เพราะว่าหนึ่งโถก็ห้าร้อยบาทครับ เลยต่อมาถึงตรอกเล่งบวยเอีย นะฮะ ตรอกเล่งบวยเอียนี้ อยู่ตรงข้าม กับตลาดเก่า ซึ่งอยู่ทางฝั่งใต้ ของถนนเยาวราช ที่หัวมุม เป็นที่ขายผลไม้ขายเกาลัดเสี่ยงปู่ของเฮียจือ เป็นเกาลัดที่ดีมาก เพราะว่าไม่เสียเลยนะครับเพราะเป็นเกาลัดคัด ใน ตรอกเล่งบวยเอี้ยเนี่ยนะครับเข้าไปนิดนึง ก็จะมี เป็ดย่างหมูแดง อย่างแบบเก่า ชื่อว่ากำลงครับกำลง อยู่ตรงนี้ ลึกเข้าไปนั้น มีของกินสารพัดสารพัน ถ้าเวลาเทศกาลกินเจตรุษจีน ที่ตรงนี้จะคลาคล่ำไปด้วยผู้คน มีทั้งของสำเร็จรูปมีทั้งของแห้งมีทั้งของสด ให้เลือกซื้อเอาไป ประกอบอาหาร ตรงกลางคืน ที่ตรอกเล่งบวยเอี้ยมี หอยมีเอ่อก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่กระทะทองแดง หรือก๋วยเตี๋ยวไก่กระทะทองเหลืองนี่แหละนะครับ ที่อร่อยอร่อยมาก เขาจะผัดจานเล็กๆเราต้องยืนรอครับอย่าไปเร่งเขาแล้วจะ อร่อยอร่อย ใน ตรอกเล่งบวยเอี้ยเนี่ย มี ห้างง่วนศูนย์ พริกไทยตรามือ ซึ่งที่ตรงนี้ครับ เขาได้ทำแผนที่เยาวราชชัยนาทาว อาหารอร่อยเอาไว้แจก